ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะนั้นก็จะมาดูดวง Healing นะคะ ให้กับชาวราศีกุมเนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้ว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีอะไรสามารถเช็คได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการ Healing ของชาวราศีกุมคนโสดนะคะ อาจจะดูแตกต่างกับคลิปอื่นๆทั่วไปเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราขอเริ่มจากสถานการณ์ก่อนนะคะ สถานการณ์ของชาวราศีกุมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมคนโสดนะ เป็นยังไงบ้างคะ Six of Wands Reverse นะคะ ขอไพ่สถานการณ์ชาวราศีกุมคนโสดหน่อยค่ะ Ten of Cups นะคะ Seven of Cups Six of Swords Reverse นะคะ Eight of Cups The Fool Reverse นะคะ Three of Swords Reverse Two of Cups นะคะ แล้วก็ Knight of Wands Reverse โอเคค่ะ สถานการณ์นะคะ ในช่วงนี้นะ ของคนโสดเนาะ เป็นอารมณ์ที่ ใช้เวลาส่วนมากนะคะ อยู่กับครอบครัวนะ แล้วก็อยู่กับคนที่ตัวเองรักนะคะ มันดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนาะ ในครอบครัวดูมีแบบ ยังไม่ได้ใช้เวลา แล้วก็ยังทุ่มเทให้ไม่เต็มที่นะคะ อยากจะหันหน้าแล้วก็กลับเข้ามาอยู่กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ในตอนนี้ในจุดๆนี้รู้สึกว่า แบบ หนักแล้วก็เหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามากๆเลยอะแล้วก็รู้สึกอยากจริงจังกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็ อยากมีครอบครัวนะคะ คนโสดบางคนเนาะ ค่อนข้างที่จะเดินออกมาจาก ขอโทษค่ะ <coughs> ค่อนข้างที่จะ move on ออกมาจากความรู้สึกแย่ๆ ความเจ็บปวดหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตแล้วนะ เหมือนกับ มันมีดราม่าอะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างเซนซิทีฟกับสิ่งรอบตัวแล้วก็คนรอบตัวนะคะ ในส่วนของความรักคนโสดในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ รู้สึกว่าจะเจอกับปัญหาของรักสามเศร้านะ เป็น choice เป็นตัวเลือกนะ แล้วก็เลือกไม่ได้นะคะ เป็นความรู้สึกอึดอัดเนาะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ที่รู้สึกรักอะแต่ว่าไม่อยากจะยอมรับในความรู้สึกนั้น มีความรู้สึกว่าความรักในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหมือนกับ เป็นสิ่งที่คุณไม่อยากคาดคิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกรักได้นะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเนาะชาวราศีกุมภ์คนโสด มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จบไปแล้วนะ มันยังจบไม่สนิทนะคะ ยังเป็นแผลใจที่ค้างคาอยู่ ตัวจากไปแต่ใจยังรู้สึกอยู่เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ แล้วประเด็นอะไรอะคะ ที่ติดค้างอยู่ในใจคนโสดในเรื่องของความรักตอนนี้ ประเด็นอะไรที่คนโสดจะต้องเยียวยาคะชาวราศีกุม Hangman Reverse นะคะ ประเด็นอะไรที่คนโสดชาวราศีกุมต้องเยียวยาคะ The Lovers แล้วก็ Two of Cups Reverse โอเคค่ะ ดูเหมือนกับว่า ประเด็นนะคะที่ชาวราศีกุมคนโสดที่จะต้องเยียวยาก็คือ ความคิดในหัวของคุณที่คิดว่าความรักอะค่ะ ความรักนะไม่ความรักไม่มีจริงอะมีแต่แบบคนที่เข้ามาแล้วก็หลอกลวงกัน มีแต่คนที่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกรักรู้สึกดี แต่ว่า มันยังไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แล้วก็ที่คุณต้องการน่ะ ส่วนสำหรับคนบางคนนะคะ คุณไม่เชื่อแล้วว่าความรักดีๆมีอยู่จริง เพราะว่าในชีวิตของคุณน่ะ ในความรักของคุณ คุณเจอแต่รักสามเศร้า คุณเจอแต่ความรักที่คุณเข้าไปแล้วแบบ มันทำให้คุณต้องเจ็บปวดอะ แล้วคุณรู้สึกได้ว่าความรักแท้ไม่มีอยู่จริง เพราะว่าในอดีตคุณอาจจะไม่เคยรับ ความรักที่แท้จริงมาเลยนะ อาจจะเจอแต่ความรักที่หลอกลวง ความรักที่เจ็บปวด แล้วก็ความรู้สึกต่างๆที่แบบ คล้ายๆกับความรักแต่ว่ามันไม่ใช่ความรัก แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนโสดบางคนนะคะ ยังจมปากอยู่กับความรู้สึกที่แบบ ตัวเองต้องเป็นมือที่3ตลอดเวลา แล้วก็คิดว่าเนี่ยเป็น destiny หรือว่าเป็นพรหมลิขิตของคุณ ที่คุณจะต้องเจอกับคนที่มีแฟนแล้วอยู่ร่ำไปและคุณเชื่ออย่างนั้น มาตลอดชีวิต จนมาถึงวันนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อ แล้วคุณจะสามารถแก้ปมนี้ได้ยังไงคะชาวราศีกุม ขอทริควิธีแก้ปมหน่อยค่ะ Nine of Wands Reverse นะคะ The Death แล้วก็ The Teacher โอเคเนาะเห็นหน้าไพ่อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ชาวราศีกุม ที่เขาอยากจะบอกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพื่อออกจากประเด็นนี้ให้ได้คือ คุณไม่ควรที่จะคิดแล้วก็ไม่ควรที่จะเชื่อว่า สิ่งที่มันจบไปแล้ว อดีตที่มันจบไปแล้วอ่ะ มันเป็นบทเรียนที่สอนให้คุณ ปิดกั้นแล้วก็ปิดหัวใจกับความรัก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเจ็บปวด มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่ว่ามันเกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น เข้าใจความรักมากยิ่งขึ้น เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เข้าใจคนรักของคุณมากยิ่งขึ้น ในอดีตคุณอาจจะพบเจอกับความเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดเหล่านั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตคุณ ความเจ็บปวดเหล่านั้นไม่ได้บอกว่าให้คุณหยุดที่จะมีความรักหรือว่า หวัง ที่จะมีความรักดีๆกับเขาสักครั้งหนึ่งแล้วคุณไม่สามารถมีความรักที่ดีได้ แต่เชื่อเถอะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความรักที่แท้จริง มีสิทธิ์ที่จะมีความรักที่ดี มีสิทธิ์ที่จะมีความรักที่อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยน มีสิทธิ์ที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขและเจอรักที่ดี คุณเป็นคนที่สามารถกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้ คุณเป็นคนที่สามารถกำหนดชีวิตของคุณได้ ด้วยความคิดความเชื่อที่ดีว่าคุณสามารถที่จะมีความรักที่ดี ชีวิตที่ดีและความรักในฝันของคุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อเช่นนั้นนะคะ คุณก็จะสามารถมีความรักที่ดี ความรักที่จริงใจในแบบที่คุณต้องการได้นะคะ คนโสด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะไม่เคยเจอกับความรักเลย หรือคุณอาจจะเคยเจอกับความรัก แต่ว่าคุณไม่รู้ ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง เนาะ แต่ว่า คุณมองไปรอบตัวแล้วคุณก็ดึงดูด กับคนรัก กับความรัก กับสถานการณ์ความรัก ที่เป็นสถานการณ์ความรักที่มันไม่มีความสุขอะ เพราะว่าคุณไม่เคยมีความรักไงคะ คุณก็เลยจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าความรักที่ดีเป็นยังไง และความรักที่ไม่ดีเป็นยังไง สิ่งที่ผ่านเข้ามามันอาจจะสอนให้คุณรู้จักกับความรักที่ไม่ดี และสิ่งที่ไม่ควรทำในความรัก หรือว่าเขาอาจจะสอนให้รู้ว่าความรักที่ดีควรที่จะเทคแคร์ยังไง และสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นน่ะควรที่จะปรับปรุงแก้ไขยังไง นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่เหลือนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับความ รักหรือเปล่า จะมีใครมาทำให้คุณรู้สึกดีอีกครั้งหรือเปล่าคะ แล้วคนคนนั้นเป็นคนยังไง Nine of Pentacles Knight of Swords The Sun นะคะ ถ้าถามว่า จะมีคนเข้ามาไหมในตอนนี้ มีนะ แต่คุณจะมองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าหัวใจคุณตอนนี้มันปิดอยู่กับความรัก Energy ที่คุณส่งออกไปอ่ะ มันดึงดูดกับคนรักที่แบบ ที่มีความสุข passion เยอะๆ เยอะมากๆ แล้วก็ ชัดเจนตรง แล้วก็เป็นคนที่แบบอารมณ์เหมือน อยากได้อะไรก็ต้องได้อ่ะ เอาชนะชอบเอาชนะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดสูง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ แต่ว่าคุณหวงไว้ คุณหวงเหรียญ คุณหวงความโสดนะ ในช่วงเนี้ย energy ที่คุณส่งออกไปมันก็เลยแบบ เป็น energy ของคนที่แบบ ที่ต้องการความรัก ความอบอุ่น ความอ่อนโยนที่แท้จริงอะ แล้วคนคนนี้เข้ามา แล้วเป็นคนที่เข้ามาเพื่อทำให้คุณอะ กลับมาแบบมีความรัก กลับมารู้สึกรักอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอนบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ แล้วแนวโน้มล่ะคะ ไม่ใช่สิ แล้วคนที่จะเข้ามานะ เป็นคนราศีอะไร ธาตุอะไร ลักษณะยังไงคะ Knight of Cups Reverse นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ Knight of Wands Reverse โอเคเนาะ อย่างที่บอกนะคะ คนที่เข้ามาเนาะจะเป็นคู่กรณีนะคะ <laughs> คู่กรณีของคุณที่จะเข้ามา เป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีน กรกฎแล้วก็พิจิกเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่โชคชะตาเลยจะเป็นยังไงก็ช่างอะ เป็นคนที่แบบ ได้อะไรมาง่ายๆตลอดเวลาเลยเนาะคนคนนี้ อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็เป็นคนได้อะไรง่ายๆมาตลอดเวลาอย่างที่บอกนะคะ ชาวธาตุน้ำได้ คนที่มีลักษณะแบบเนี้ยได้ แล้วก็ อาจจะเป็นคน ราศีตุลเองด้วยกัน ไม่ใช่สิ คนราศีตุลก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นธาตุไฟก็ได้ เนาะ โอเคนะคะธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เราไพ่อะอยากจะแนะนำอะไรคุณเบื้องบนอยากจะบอกอะไรคุณคะ ขอไพ่หน่อยเบื้องบนอยากจะบอกอะไรคุณคะ ชาวราศีกุมภ์คนโสดเบื้องบนอยากจะบอกอะไร The Lovers Hangman Reverse โอเคค่ะสิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกนะ นิดนึง โอเคคือเบื้องบนนะคะอยากจะบอกคุณนะว่าบางครั้งบางทีอะค่ะในความรักเนาะในสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมี เวลาแล้วก็มีเหตุและผลของมันคนบางคนเข้ามานะคะเพื่อทำให้คุณรู้จักคำว่ารักจริงๆให้คุณรู้จักคำว่ารักแท้ให้คุณรู้จักบทเรียนจากความรักและทำให้คุณเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ การที่คุณทำอะไร โดยที่แบบ เขาเรียกว่าตัดสินใจโดยที่ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอ่ะเหมือนกับทำอะไรโดยใช้อารมณ์มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบ ที่ทำให้คุณเองจะต้องมารับผลของสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกท้อรู้สึกเจ็บปวดอ่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะใช้ความรักกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ใช้สมองและหัวใจไปพร้อมๆกันอ่ะอย่าใช้แต่อารมณ์ในการตัดสินแล้วก็อย่าใช้ความรู้สึกแวบแรก ช้าๆใช้สติทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแบบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วการตัดสินใจที่ดีขึ้นการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดอ่ะ มันก็จะเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคนโสดนี่ก็คือสิ่งที่แนนสามารถบอกได้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแลกเปลี่ยน energy กันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แนนยินดีรับฟังทุกๆความคิดเห็นนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะรู้สึกจิตตกกับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะเพราะว่าแนนอ่านตามหน้าไพ่จริงๆนะคะอะไรที่มันไม่ตรงนะคะไม่ต้องพยายามทำให้มันตรงนะคะปล่อยผ่านไปนะคะคลิปนี้นะคะบางส่วนก็อาจจะเป็นของคุณและบางส่วนก็อาจจะไม่ใช่ของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้สติพิจารณาแยกเอานะคะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ